สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนบริษัททำความสะอาดชี้แจงประเด็นพิมรี่พายส้มเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งประเด็นร้อนที่ชาวเน็ตบนโลกออนไลน์ต่างพากันให้ความสนใจกันอยู่ในขณะนี้สำหรับกรณีของแม่ค้าออนไลน์ชื่อดังพิมรี่พายหลังจากที่เข้าไปช่วยเหลือคุณส้มอาชีพขายของออนไลน์และขายของในตลาดที่ป่วยเป็นโรคกล้ามเนื้อสลายโดยภายหลังเธอได้ร้องขอคืนของสินค้าที่ทิ้งไปซึ่งทางพิมรี่พายได้ออกมาตอบกลับดราม่าดังกล่าวพร้อมงัดหลักฐานเบี้ยวกายภาพบำบัดปฏิเสธรักษาแถมคุณส้มอ้างว่าถูกเปิดรับบริจาคตัดหน้าด้วยซึ่งต่อมาคุณส้มสาวติดเตียงได้แชร์โพสต์ของพิมรี่พายลงใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวพร้อมข้อความที่ตอบกลับกรณีที่แม่ค้าออนไลน์ชี้แจงความคืบหน้าล่าสุดแฟนเพจ เฟซบุ๊ก ขนส่งสินค้าขนของย้ายบ้านย้ายสำนักงานทำความสะอาดบายกล้ากิจกรุ๊ปซึ่งเป็นเพจของบริษัทที่เข้าไปทำความสะอาดให้กับคุณส้มได้ออกมาเล่าเหตุการณ์วันนั้นโดยระบุข้อความว่า แฮชแท็ก พิมรี่พาย แฮชแท็ก คุณส้มในเคสนี้ของคุณส้มมีการกล่าวพาดพิงถึงบริษัทและทีมงานที่รับทำความสะอาดซึ่งเคสนี้ทางบริษัทกากิจ เอ็กซ์พลัส ทรานสปอร์ต จำกัดในเครือกากิจกรุ๊ป แฮชแท็ก เคปว่าเป็นผู้ที่ทำให้เกิดความเสียหายและมีการนำของไปจะด้วยหมายถึงการเอาไปทิ้งหรือจะเป็นการนำกลับมาใช้เองก็ดีจึงขออนุญาตชี้แจงผ่านช่องทางนี้ถึงกรณีปัญหาเคสการทำงานดังกล่าวที่เกิดขึ้นในนามผู้บริหารบริษัทและทีมงานปกติไม่เคยคิดบูลลี่ลูกค้าคนป่วยคนพิการแต่เคสนี้ขอยืมคำพูดพิมรี่มาหน่อยว่าของคุณส้มถึงเอาไปก็ใช้อะไรไม่ได้ครับซึ่งในการทำงานวันนั้นทีมงานเราได้รับมอบหมายคัดสรรแยกของใช้ที่ยังอยู่ในสภาพที่ใช้งานได้กับพวกซากของใช้ซากอาหารที่เน่าเสียให้แยกเคลียร์นำไปทิ้งซึ่งแน่นอนว่าถ้าเป็นเสื้อผ้าของใช้ที่อยู่ในสภาพพอใช้งานได้ทางทีมงานเราไม่มีความจำเป็นต้องนำออกไปทิ้งแต่อย่างใดจะทำการเก็บส่วนหนึ่งเข้าตู้และส่วนหนึ่งเก็บพับใส่ถุงไว้ให้ซึ่งสิ่งที่ทีมงานทำการคัดแยกและจะนำออกไปทิ้งส่วนใหญ่จะเป็นขยะเปียกของบูดเน่าหรือถ้ามีส่วนของเสื้อผ้าก็จะเป็นชุดที่อยู่ในสภาพไม่สามารถใช้งานต่อไปได้ซึ่งเป็นส่วนน้อยมากแต่กระนั้นทุกขั้นตอนก็จะมีคุณแม่ของคุณส้มเป็นผู้ประกบคอยรื้อออกมาอีกครั้งจนไม่สามารถเอาอะไรลงไปทิ้งได้เลยเนื่องจากของทุกชิ้นรวมถึงขยะที่เราจะขนไปทิ้งจะถูกคุณแม่คุณส้มตามเบรกและให้ยกกลับมาไว้ที่เดิมทำให้การทำงานในวันนั้นเป็นไปด้วยความล่าช้าและยากลำบากทางเราและทีมงานจึงประสานถึงคุณพิมรี่พายซึ่งสามารถตัดสินใจได้อย่างชัดเจนว่าให้ตามใจคุณแม่คุณส้มโดยจะเปิดห้องข้างๆให้นำของไปเก็บไว้แทนและจะเป็นผู้รับผิดชอบค่าใช้จ่ายให้เองตามที่คุณพิมรี่พายชี้แจงหากทางคุณส้มยังไม่หยุดกล่าวอ้างและออกมายอมรับชี้แจงถึงกรณีการพาดพิงว่าทีมงานที่ทำความสะอาดวันนั้นเป็นผู้นำของไปใช้ จนเป็นเหตุให้ต้องเรียกร้องค่าความเสียหายกับทางคุณพิมรี่พาย ทางเราจะรวบรวมหลักฐานที่มีและทำการดำเนินคดี ในส่วนที่เป็นการหมิ่นประมาทพาดพิงทำให้บริษัทเราเสียชื่อเสียง ในกระบวนการต่อไปท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก วอ ซี เอ News ขอบคุณครับ